สำหรับต่อนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษา2521 จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้นเป็นตามลำดับไปทั้งนี้เพราะอะไรเพรว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในนดับแรก,แรกยังเห็นว่าบรรดาพิสุสมณเลนอุบาสุอุบาสิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แล่ก็ยังมีปฏิปทาหรืออารมณ์ใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่กาครคำสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อการรัการับอบรมในการเจริญพกรรมฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ฌานโลกีเบื้องต้นคืออุปจาระสมาธิก็ไม่สามารถจะทรงได้ เป็นที่น่าเสียนใดเพรการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเช่นนั้นต่อทีนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทิ่สุรสมัมนณนียงมีความตั้งใจดียาบูชากิเลส เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาขระองค์สมเด็จพระบรม,มโลกระเทศเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบพ้นที่สุบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นดายอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้าเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอายมากเพราะว่าเราเป็นสาวกขออองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเป็นปูชนียะบุคคล แต่ก็ทำกําลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิเวตาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกําลังใจยังประกอบไปด้วยกิเลสนมิได้มุ่งหมายความดีตามคำส่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชฐ์ ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านสึกออกไปจะขอบเคตของพระพุทธศาสนาเพราะว่าท่านเป็นอภัพภพระบุคคลไม่ควรจะผา,ากาสาวพัด แม่แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอ,มบ,อมบาสุกอมบาศีกายก็เช่นเดียวกันระเบียบว,วินัยใดๆของสำนักมีอยู่แ่แสดงถึงอาการไม่เคารพในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูเมื่อฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็อย่าขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัตยาศัย อันนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อจากนี้ไปก็มาตั้งใจกันเสใหม่อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีหิริละโอตปะ คือมีความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายัางขืนคบความชั่วอยู่ก็สแสดงว่าทําตัวไม่คู่ควรกับขอบคิดของพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอรชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านของเราในสมัยเป็นครวัตต่อที่นี้ไปขอท่านทงหลายจงตั้งใจสดับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อาภัยซึ่งกันและกันไม่มีแล้วระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างพระองค์สมเด็จพระชินสีบรมศา,าสตร์ันดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังสรงพระชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เคยง้อ,อคุณเลวอย่างพระชนนะซึ่งเป็นชายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลกประนาตออกสู่มหาพิเนศกรม แต่ว่าประชน,นะมาบวชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จตัวสมมาสมพุทธเจ,จ้าก,ก็ไม่ทรงเหลียวแหลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงพม,มาทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บังคับบัญชาจะต้องประคับประคองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในอันดับต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่บบราณอาจารย์พระผ้าอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโสภคทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรรมฐานทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วโอ์สมเด็จปะชิาวร ก็ไม่นำยกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนแ็นดับต้นของกรรมฐานอื่นๆตันนี้สำหรับอนาปา,านิสติกกรรมฐานก็หมายถึงว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามทีที่สอนไปแม้แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ ว่าคนถ้ามไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบระวินัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทำตาเป็นตากระทูหูเป็นหูกะทะไม่สนใจกัรระเบียบวินัยที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านจงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ แน่น,นอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังไม่ยิ่งไปกว่านี้ซึ่งได้รับรายงานจากคนภายนอกที่คนคนเะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพิ่งรู้สึกว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี่ พราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติตาทาขององค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระวกะลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล้คิดทุกวันสิ้นเวลาสามปีแต่เท่าว่าพระวกะลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระรูปพระโฉมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวกระลิไม่เอาไหนสมเด็จพระจอมไตรยทรง,งตัดสินว่าไทยขับพระวกระลิออกจากสำนักนี่จงจำไปดูว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคองคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่องค์สมเด็จพระจินาศีก็เช่นเดียวกัน่ขอบรรดาพิสุทธิมันเนอุบาสุอุมบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจ็เพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจผลต่อท่านมาถึงเวลาสมควรความจริงเราให้อากาศกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทั้งเก่าและใหม่เลวหรือดีกลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้ท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลภมากละมกโลภมากในลาบสการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลกเมื่ออยากจะโลภบวกเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไมอยู่เป็นฆรวาสโลภโดยตามสมยัย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธือความพยบบายามการอิชฉาและสิยญญาบุคคลอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทานได้ทั้งท่านที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรก็ร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำหาวครูบาอาจารย์บีบบันนนบงคับส่วนน้นบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ไดาชั่วก็ไดา อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีจิตค,คิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสําคัญถ้ายังนึกว่าท่านดีอยู่ก็สแสดงว่าท่านเลวที่สุดของความเลวใครบ้างปฏิบัติตานี้ก็จำไว้ก็แล้วกันรู้ตัวเอาไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งครวสชาวบ้านเขารู้เกือบท้มหมดประเทศแล้วถ้าตัวคนตัวเองยังไม่รู้ก็เร็วเกินไปสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิทิยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกอิยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเลวไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเลวตรงไหน,นจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะทำการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนัลกลองคิดดูทีเดียว่าถ้าเราเอาจิตไปจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก นลว่จิตดวงนี้มันจะเอารมณ์เลวมาจากไหนอากุศลกรรมใดๆที่ให้มาเข้าแทรกจิตได้โปรจดจำเป็นดูว่า,าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกำหนด,ดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาปฏิปทานสูตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวในระยะเวลาใหม่ๆก็จะลืมบ้าง ถ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสัสสมปชัญญะไว้ว่าเราเจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกเือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าหากว่าจิตรู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกำหนดรู้จะพอนลมห้ใจเข้าหายใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนาแม้แต่ท่านที่จะเริญวิปัสสนาญาณก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าหาใ,ใ,ใจออกการจเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เริ่มตน้นจนกระทั่งจบความเป็นอหรหันต และก็ทรงความเป็นพระรหันแล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าใา้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสจากสารีบุทว่าสารีบุตตาดูก่อนสารีบุทเราเองก็เป็นผู้มากผู้ด้านนาปานุสติกรรมฐาน คำว่ามากก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรูดล,ลมให้ใจเขาออกเป็นปกติทั้งนี้พเพราะอะไราะว่าอนนาปานุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรูดล,ลมให้ใจเข้าออกนี่เป็นกรรมฐานระงับกายาสังขารคือเป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกลังฐานคลายใใอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นตน้นเราทรงอาชาในอนาปานุสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟินซึ่งเป็นยาระงับปวดนี่เป็นยาระงับเวทนาอนาปานุสติกรรมฐานจงทำให้มากจงยาละ ต่อไนี้ไปเราจะสังเกตกันได้ว่าพราะเนนองค์ใดก็ดีอุบาสิกุบาสิกาคนใดก็ดีที่พูดเร็วทำเร็วคิดเล็วแสดงการเล็วจะได้รู้ได้ว่าคนนั้นทิ้งการกรหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจำไว้ให้ดีนะ ว่าปีต่อไปเทระยะต่อไปนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิบัติานักเพราะว่าเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่งยีถ้าพระเนนอุมบาสุกุมบาสีกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย สำหรับอมบาสุอมบาสรีกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วยอย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบวินัยจะมาจากไหนไม่สำคัญมีฐานะเช่นใดไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยมีความสะอาดมัธยัติหมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไปเรามาจะว่างคนที่ทำตัวทำใจเร็วๆนั่นไม่อยู่ <c oughs> ตอนนี้ไปแาก่ก็เห็นว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวนาควบ คำภาวนาเป็นของไม่อยากเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทหากว่าทุกท่านมีความขยันมั่นเพียงในการตั้งใจจริงพยายามกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกไว้เป็นปกติและเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท นี่เวลาปีนี้เราสอนก็นจะพอกิดไม่อนุญาตในกระบบใดๆทั้งหมดอนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไประวังนะพระก็ดีเนงก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีใครก็ตามทานเลอะทานเลอะมไลไยขับกันเมื่อน,นั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าพารรษาออกพรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้วรู้ว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามากจำเป็นที่จะต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไปตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีแล้วก็เมื่อบรรดาท่าหนหลายก็หนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านในอันดับของฌานสี่อย่างเลวที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสีส่หมดถ้าอยาถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้วและก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สามของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับื่อนี่สองคนเข้าถึงฌานสี่ด้กันทั้งหมดแล้วพวกท่านจะมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะไม่ได้ผมทำมาแล้วไอ้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสเอาจริงเอาจังตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นและคนที่จะทรงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในฌานเนี่ยเขาไม่พูดมาก ไม่รุมร่ามกำบนําจของความรักไม่รุมร่ามกำบนําจของความโกรธไม่รุมร่ามกำหนาจของความโลภไม่มีความหลงในตัวเองไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณะ ไม่สแสวงหาหลาบโดยการขอไม่มีเขตจํากัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่าไอคนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นโจรและต้องไม่มีการค้าขายในใดที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐานะแห่งความจําเป็นคนรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษผลน,นั่นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่ไปรวบรวมให้เป็นสมบัติของตนนี่เราเห็นว่าคนที่ทรงชันเขามีความเรียบร้อยของจิตยอย่างนี้เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงชันจะเข้าสังคมใดๆก็าตามจะไม่มองดูความดีและความเลวของุคนอื่นไม่ติใครจะมีความกตัญยูรู้คุณต่อบคุคคลผู้มีคุณ ไม่อาตตันยูต่อผู้มีคนแม้แต่ผู้มีคนก็ออกเป็นอินาทาทั้งๆที่เขายังไม่ทำอะไรกำลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กำลังใจของผู้สรงสานเป็นเพียงกํกำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตว์นนในอบายภูมิอะละต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจกำหนดรูดลมให้ใจเข้าใ,ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตลอดชีวิตที่ท่านโบทอยู่ในฐานะที่ท่านเป็นองค์ฟ้าพระโกองสมเด็จพระบรมโคอะไรสำหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดํำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกและควบคู่กับคำภา,าวนาว่พุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาใ,ใจออกนึกว่าโธจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควร